กล่องสุ่มตัวรับ 9 บาททุกคนจะได้กันไหมทุกคนมาดูกันจัดไปเลยครับ 20 กล่อง มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าโอ้ได้เฉยทุกคนเรามาดูกันว่าไอดีนี้มีอะไรกันบ้างครับเฮ้ยอีกิตอีโวด้วยทุกคนคุ้มมากๆเลยครับผม DzeedShop มีไก่เพชรไก่มิติไก่ตัวรับขายราคาถูกและรับกด game pass map anime vanguards ด้วยใครสนใจลิงก์ใต้คลิป DzeedShop เท่านั้น
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Anime Vanguards นะ ก็เสียงเบาๆก็ทุกคนพอดีว่าตอนนี้ประมาณ 4:30 นะ 4:30 ก็นะพอดีว่าน้องชายผมหลับ น้องชายผมต้องตื่นไปทำงานนะก็เลย ต้องพูดเบานิดนึงนะครับผมก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ แต่วันนี้เรามาอัปเดตสั้นๆนะทุกคน ก็คือเนี่ย ตีสี่ ตีสี่ยี่สิบเจ็ดทุกคน เห็นปะ เห็นปะเฮ้ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ตอนนี้คือแบบในดิสเกิดขึ้น เกิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ทุกคน แบบ อุ้ย อะไร ผมก็ตกภาษาอังกฤษใช้ได้โพสต์จากมัน ก็คือตอนนี้ใช่ไหมทุกคน ก็เกิดเรื่องสดๆก็คืออันนี้เนาะ อันนี้ก็จะเหมือนแบบมีคนมาเกรียนอะไรประมาณนั้นนะมั้ง ผมก็ไม่รู้ว่าทุกคน เหมือนมันจะเกิดเรื่องอะไรสักอย่างนะ ก็ประมาณว่า มันมีแบบคนมาคุกคามในกลุ่มอะไรหลายๆอย่างมันเกิดเรื่องมันส่งผลกระทบหลายๆอย่างนะ ก็มีไฟล์นะ ผมก็โหลดมาแล้ว แต่ผมไม่ได้อ่าน แต่ เหมือนแบบเรื่องมันก็ดูไม่ค่อยดีมากนะ ก็เหมือนเกิดเรื่องขึ้นนะ เหมือนเกิดเรื่องขึ้น แล้วแอดมินก็บอกว่าประมาณว่านี่ ก็คือ จริงๆแอดมินก็พยายามจะทำให้อัปเดตครั้งที่นี้ครั้ง 1.0 เนี่ย ทำให้ทันเวลาที่ Battle Pass หมดที่ผมบอก คือที่ผมบอกประมาณเมื่อ 4 วันก่อนใช่ไหมทุกคน ที่ผมลงคลิปไอ้คลิปเนี้ย ล่าสุดใช่ไหมทุกคน คลิปนี้ใช่ไหม ที่ผมบอกว่าอัปเดตจะมาประมาณวันอาทิตย์วันจันทร์เนี่ย แอดมินก็บอกว่าจะพยายามทำให้ทัน ซึ่งพอเกิดเรื่องอันเนี้ย เกิดเรื่องอันนี้ปุ๊บ มันทำให้การอัปเดตอยู่ชะงักขึ้น แล้วแอดมินก็ตอนเนี้ยแอดมินก็บอกว่า กำลังจะพยายามนะ พยายามทำให้อัปเดตเนี้ยทันนะทุกคน ทันให้อัปเดตเวลาที่เขาบอกนะ ซึ่งนี่คือรูป spoil มาทุกคน เจ๋งปะ คือแบบโคตรเท่อะทุกคน โกโจกับสุคุนะทุกคน เหมือนที่ผมบอกปะ โกโจกับสุคุนะ ใช่สุคุนะปะ ไม่ใช่ปะ เหมือนโกโจกับ สุคุนะหรอ ไม่รู้อะ เหมือนไม่ใช่สุคุนะ หรือสุกุนะวะผมไม่รู้อ่ะแต่ว่าอันนี้โกโจเนี่ย เชี่ยแบบ ทุกคนมันเท่มากเลยทุกคน โกโจสุกุนะปะผมไม่รู้ว่ะตัวนี้คือตัวอะไรแดงๆอ่ะแต่แบบเชี่ยโคตรเท่อะทุกคน นะคือแบบจะอัปเดตแล้วทุกคนแบบ โอ้ยผมดีใจมากนะ แบบผมเห็นภาพนี้ผมรู้สึกแบบ happy มากทุกคน แบบโอ้ยเกมจะอัปเดตแล้วทุกคนแบบ ผมไม่รู้นะว่ามันจะทันตามที่เขาบอกเราไหม คือตอนนี้เขาก็พยายาม อัปเดตให้ทันนะโอเค ประมาณนี้ทุกคนอัปเดตสั้นๆนะ ก็อัปเดตสั้นๆ ตีสี่ครึ่ง ก็ขออภัยกับเสียงที่จริงด้วยนะครับผมมันตีเสียเนาะโอเคครับผมก็ ถ้าชอบใจก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะผมอัปเดตข้อมูลตรงเนี้ยเหมือนผมอัปเดตตรงนี้ไม่ค่อยเก่งนะทุกคน ก็ตรงนี้ก็คือข้ามมาไปแล้วกัน ให้คิดว่าตรงนี้คือเหมือนเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะครับผมเกิดเรื่องไม่ดีประมาณนี้ <laughs> ก็เนาะเหมือนมันจะเกิดเด็กเกรียนคนมันเกรียนอะไรประมาณนั้นมากทุกคนผมก็ไม่ได้อ่านอ่ะขอโทษด้วยนะทุกคนที่ข้อมูลไม่แน่นจริงๆผมแค่อยากจะมาอัปเดตแค่ตรงนี้เฉยๆทุกคนว่า อันนี้ทุกคน คือมัน the best มาก แค่นี้แหละทุกคนแล้วก็อัปเดตตรงนี้เฉยๆนะ แล้วก็อัปเดตด้านบนผมเดี๋ยวรอช่องอื่นแล้วกันเนาะทุกคนเดี๋ยวไปดูช่องอื่นแล้วกันที่เขาจะอัปเดตที่ยิ่งใหญ่กว่าผมนะผมขอสั้นๆแล้วกันนะ ว่า จะมีโกโจมาแบบมันเท่มากทุกคนแค่เห็นแค่นี้แบบผมเห็นแล้วมันเท่มากทุกคนก็คืออย่าทำคลิปเลยอย่าทำคลิปบอกว่าทุกคนตัวใหม่ที่จะเข้านี่คือเท่แน่ อันนี้น่าจะเป็นมิติไม่ใช่ secret อันนี้น่าจะเป็นตัวลับนะทุกคน ผมไม่รู้นะว่าจะทันหรือเปล่านะ เนาะเรากำลังดำเนินการเต็มที่ในการอัปเดตตามวันแผนอย่างไรก็ตามความคืบหน้าเนี่ยต้องอยู่ชะงักลงอย่างสิ้นเชิงเนื่องจากละครเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อเราอย่างมากเราจะพยายามอย่างดีที่สุดให้ทันเวลา แต่ฉันหวังว่าจะช่วยพวกคุณ ผมไม่รู้อ่ะเหมือนจะบิดนิดนึงนะมันจะบิดมันจะมีการบิดเกิดขึ้นแต่ไม่รู้ว่าจะบิด นานแค่ไหนนะแต่อาจจะบิดหรือไม่บิดว่ะผมไม่รู้ว่ะ50-50 นะ โอเคคลิปนี้สั้นๆนะครับผม เจอกันทุกคน เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบายครับผมคลิปสั้นๆนะครับผมอัปเดตสั้นๆลงตอนนี้แหละตี 4เลย <laughs> เจอกันครับผมบ๊ายบาย